สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะนำเสนอความรู้เรื่องระบบหายใจ จะทำโดยนางสาวสุพิชาเทือกกลาง รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ด คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ
Nasal septum เนี่ย ก็คือผนังกั้นจมูก ถัดลงมา nasopharynx เนี่ย ก็คือช่องจมูกนะคะ oropharynx คอหอยส่วนปาก และ laryngopharynx ก็คือคอหอยส่วนกล่องเสียงค่ะ Sphenoidal sinus ก็คือไซนัสฐานสมอง ส่วนตรงนี้เนี่ย frontal sinus ก็คือเป็นโพรงอากาศที่อยู่ในกระดูกหน้าผากค่ะ ถัดมาส่วนที่นูนขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นกระดูกนะคะ ซึ่งกระดูกชิ้นบนสุดเนี่ย ก็คือ superior nasal concha ถัดลงมาส่วนกลางก็คือ middle nasal concha และส่วนล่างสุด inferior nasal concha ค่ะ เมื่อกี้มีกระดูกไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโพรงอากาศนะคะ ซึ่งโพรงอากาศที่อยู่บนสุดเนี่ย ก็คือ superior nasal meatus โพรงอากาศตรงกลางนะคะ ก็คือ middle nasal meatus และโพรงอากาศด้านล่างสุดเนี่ย ก็คือ inferior nasal meatus ถัดมาเนี่ย ก็คือท่อยูสเตเชียนเนี่ย ก็จะทำหน้าที่เปิดเวลากลืนหาวหรือจามนะคะ ถัดมา epiglottis เนี่ย ก็จะคือฝาปิดกล่องเสียงค่ะ จะมีลักษณะคล้ายปากเป็ด ต่อมา hyoid bone ก็คือกระดูกไฮออย thyroid cartilage เนี่ย ก็จะเป็นกระดูกอ่อนไทรอยด์นะคะ ซึ่งเป็นกระดูกอ่อนที่ใหญ่ที่สุด และสุดท้าย cricoid cartilage ก็คือกระดูกอ่อนไครอยด์ค่ะ ต่อมา อันนี้นะคะ Adam's apple เนี่ย ก็คือลูกกระเดือก ถัดลงมาจาก Adam's apple เนี่ย ก็จะคือ cricoid cartilage และ thyroid gland เนี่ย ก็จะเป็นต่อมไทรอยด์ ซึ่งอยู่ติดกับทาเคีย หรือว่าหลอดลมค่ะ ต่อมานี่นะคะ epiglottis ก็จะมีลักษณะคล้ายๆปากเป็ด อยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะ ถัดลงมาจาก epiglottis เนี่ย ก็จะคือ hyoid bone ต่อมานะคะ ถัดลงมาจาก hyoid bone เนี่ย ก็จะเป็น กระดูกอ่อนไทรอยด์นะคะ ซึ่งนี่ false vocal cord เนี่ย ก็จะคือเส้นเสียงไม่แท้ ก็จะมี ventricle เนี่ย ซึ่งจะเป็นช่องเนี่ย อยู่ระหว่าง false vocal cord กับ true vocal cord ซึ่ง false เนี่ย ก็จะอยู่ข้างบน ส่วน true vocal cord เนี่ย ก็จะอยู่ข้างล่างของ ventricle นะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็น กระดูกอ่อนไครคอยด์ค่ะ ซึ่งกระดูกอ่อนไครคอยด์เนี่ย ก็อยู่ติดกับ trachea หรือว่าหลอดลม ซึ่ง ก็จะมีส่วนประกอบก็คือ tracheal ring นะคะ ก็คือ วงกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนตรงหลอดลมเนี่ย แต่ว่าเป็นวงคล้ายๆวงแหวน นี่ก็จะเป็น epiglottis ฝาปิดกล่องเสียงนะคะ อันนี้ false vocal cord แล้วก็ true vocal cord ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วช่องช่องตรงกลางเนี่ยก็คือ ventricle ถัดมา trachealis muscle เนี่ย ก็จะเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ต่อมา trachea นี่ก็คือหลอดลมนะคะ ซึ่งตรงที่แยกเนี่ย ก็คือ carina จะแยกเป็นหลอดลมซ้ายกับหลอดลมหลอดลมขวาค่ะ อันนี้ซ้าย left ขวา right bronchus ต่อมา right lung นะคะ ก็คือปอดขวา กับ left lung ก็คือปอดซ้าย ซึ่ง right lung เนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม lobe นะคะ lobe บนสุด ก็คือ upper lobe lobe กลางตรงนี้ ก็คือ middle lobe และ lobe ล่างสุดก็คือ lower lobe ส่วน ปอดซ้ายเนี่ย left lung ก็จะมีอยู่ด้วยกันสอง lobe ค่ะ ซึ่ง lobe บนเนี่ยก็คือ upper lobe ส่วน lobe ล่างก็คือ lower lobe เหมือนกันนะคะ ก็ จะมีร่อง แบ่งระหว่าง ปอดบนกับปอดล่างนะคะ ซึ่งร่องอันนี้เนี่ย ก็คือ ร่องตรงนี้เนี่ยก็คือ oblique fissure นะคะ ตรงนี้ ส่วนปอดซ้ายเนี่ยจะมีอีกปอดขวาเนี่ยจะมีอีกร่องหนึ่งก็คือร่องตรงนี้ อันนี้ก็คือ horizontal fissure ค่ะ ร่องตรงนี้ ซึ่งจะแบ่งระหว่าง upper lobe กับ middle lobe ต่อมาพลิกมาด้านหลังนะคะ ปอดขวาเนี่ย รูที่อยู่บนสุดเนี่ยก็จะคือ bronchus รูตรงกลางก็จะคือ pulmonary artery ค่ะ และรูล่างสุดเนี่ยก็คือ pulmonary vein ต่อมาปอดซ้ายนะคะ รูที่อยู่บนบนสุดตรงนี้ก็คือ pulmonary artery ตรงกลางก็คือ pulmonary vein และล่างสุดก็คือ bronchus ค่ะ ซึ่งปอดซ้ายเนี่ย ก็จะมี cardiac notch นะคะ และ lingular lobe ก็คือจะมีเฉพาะปอดซ้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ